ได้รับพระมหาบุรุณาคุณจากสมเด็จพระบรมุขราชกาลที่6รับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับเป็นกรณีพิเศษนะครับก็ก,ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นมงคลอยา่างยิ่งนะครับน่รบเราจะมีการย้ายตัวผู้ป่วยไปยง,งโรงพยาบาลตำรวจหรือไม่นะตอนนี้ครับก็มีการประสานงานระหว่าง ศูนย์จบกับ,กบโรงพาบาลสมรนะครับสบทัญแพทย์โรงพยาบาลทีลางเก้านี้นะครับแต่เมื่อมีการหารือกันแล้วแพทย์มีความเห็นว่าควรจะให้พักรักษาตัวอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่งนะครับจนกว่าอาการจะดีขึ้นจนสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ครับหน้าที่ของพนักง,งานสอบสวนที่จะต้องดำเนินไปนะครับเมื่อวานนี้ผมมีโอกาสได้พบกับผุ้เช ผุ่งพรชานะครับพระองแม่ทับภาคหนึ่งท่านก็ขอโทษผมผมก็บอกผมไม่ได้เป็นเรื่องที่ตั้งใจหรือต้องการให้มันเกิดขึ้นเพราะมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับแต่ถึงแม้จะเป็นอุบัติเหตุก็เป็นเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบทางกฎหมายนะครับก็ทางกฎหมายก็คงต้องดำเนินการดำเนินการไป เป็นหน้าที่ของพนักงานสสวนที่จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนตามหลักฐานนะครับภาพที่สังเกตและก็ภาพที่พยานชี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับพยานที่ให้การเป็นพยานากับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เป็นคนที่พบเห็นคนร้ายที่ขับรถไปนะครับตรงนี้ก็ว่ากาันไปตามพยานหลักฐานนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับใครหรือไม่อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานก็ต้องขอเวลาให้เจ้าที่ตำรวจทั้งฝ่ายสืบสวนฝ่ายสอบได้ใช้เวลาในการทำงานสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนเราจะไม่เร่งรงีบจะไม่รีบร้อนจะทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังละเอียดรอบข้อเพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาด ล่าสุดคนที่หน้าตาคล้ายกับภาพสะเก็ตเข้าไปแสดงความบริสุทธิ์ที่สาเอมหืองะกรุงต,ตรงนี้มันจะเดินต่อไปได้ไหมครับการจะทำอะไรหรือไม่อย่างไรก็เป็นสิทธิที่ทุกคนถึงจะทำได้แต่ทุกอย่างก็ต้องไปเป็นตามเช่นไปตามขยานหลักฐานนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและ่ายความมั่นคงก็จะทำด้วยความรอบคอบถ้า มีหลักฐานเกี่ยวข้องเชื่อมโยงก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะต้องดาเนินการตามขั้นตอ<ม>นกลุ่มที่เราตั้งไเป็นกลุ่มในสามจงังหว<ม>ัด <บา S 2> ไางบอกคออนอกจากคนที่เป็นแจ้าสาคัญที่ที่ควบคุมตัวได้คือที่ไม่บอกเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราเรา,เราไม่อยากบอกเมื่อถึงเวลาแล้วเราจะบอกนะครับการบอกหรือการเปิดเผยข้อมูลเร็วเกินไปบางครั้งมันก็ไปกระทบสิทธิ์คน และที่สําคัญยิ่งคือทําให้การทํางานของเจ้าหน้าที่ตารวจยากขึ้นนะครับลาบากขึ้นแล้วสุดท้ายเราอาจจะไม่ได้ตัวผู้กระทาผิดเมื่อเขาทราบหรือเขารู้ตัวเนี่ยเขาก็จะหนีและสุดท้ายมันก็จะมีแค่หมายจับนะครับเพราะฉะนั้นในยุคผมเนี่ยผมเน้นย้ำตลอดบอกกับเพื่อนข้าราชก,การตํารวจผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบคดีสาคัญในพื้นที่นะครับ ขอร้องเลยนะครับว่าข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคดีหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เป็นเหตุสำคัญสำคัญกรุณาอย่านำมาเปิดเผยนิยามมาแชร์ก่อนก่อนหรือเร็วจนเกินไปเพราะอาจจะไปกระทบกระเทือนสิทธิของคนอื่นนะครับและที่สำคัญคือทำให้สำนวนหรือาการสืบสวนสอบสวนนี่ยากลำบากขึ้นและที่สำคัญที่สุดก็คือ ทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยกับเพื่อนข้าการตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เพราะว่าุ่คนร้ายอาจจะรู้ว่าเราเดินทางไปไหนมาไหนนะครับอาจจะมีการดักซุ่มทาร้ายซุ่มโจมตีเกิดขึ้นตรงนี้ขอร้องพี่น้องเพื่อนเ้าการตำรวดว่าอย่าทําเลยครับไายจับเขาไม่ได้ดัเลยนอดีเขาไม่ได้ยังก็เสียหายไปตอนนี้ตำรวจมีกุญแจสําคัญแล้วใช่ไหมที่สจรจร จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหที่ตำรวจเนี่ยไม่ได้อยากจับแต่การตั้งด่านหรือการจับระบรีจราจรเป็นเรื่องการกวดขันวินยยัในจราจรเองนะครับเพราะว่าเวลาเราไม่ขวดขันไม่จับกุมก็จะทำผิดกันนะครับผมเล่าให้ฟังท่านพงตั้งท่านเล่าใผมฟังว่าตลกเข้าไปเล่นกันในวนเรียิตลกว่ามีคนขับรถฝ่าไฟแดงนะครับ ไปเจอตำรวจดักจับอยู่ตำรวจถามคนขับรถว่าคุณไม่เห็นเหรอไฟแดงคุณขับรถฝ่าไฟแดงแ <c oughs> คนขับรถบอกว่าไฟแดงน่ะผมเห็นแต่ผมไม่เห็นตำรวจ <c oughs> ผมฝ่าละ <c oughs> ผมกำลังจะบอกสื่อว่าคนเหล่านี้พร้อมที่จะทำความผิดอยูแล้วถ้าคุณไม่ทำผิดตำรวจจะจับได้ไหมตำรวจจะปรับได้ไหม อย่าโทษตำรวจว่าตำรวจจ้องระจับจ้องจับทำไมไม่โทษตัวคุณเองว่าคุณทาไมทําผิดทะเบียนคุณขาดคุณยัไ,ไม่ไปตอเมื่อคุณถูกจับแล้วคุณมาโวยวายอะไรได้ไหมครับอย่ามาโทษลุงน้องผมมาจ้องจับถ้าผมไม่จับคุณก็บอกเห็นน้มทะเบียนไม่ต่อก็ไม่จับและบอกว่าจับเขาไม่จับคนนั้นคนนี้เขายืนอ,อยู่คนเดียวในทำผิดสิบคนคุณคิดว่าคุณจะจับได้สิบคน ณขณะนี้นี่คือมีการส่แจ้งความในกับคนที่โพน้ก็ก็เป็นสิทธินะครับที่ที่ทำเป็นผู้ถรวจสอบเขาจะดูกนินการแต่ผมอยากจะอยากจะขอความเป็นธรรมให้เพื่อนธรากรว่าเขาทําหน้าที่ไม่ทําก็ถูกตัดทามากก็ถูกตัเอาไงกันดีค่ะขอเ่องนลยค่ะคุณผ้ว่า